สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับนี่ครับ หลังจากที่เราหมักไว้เมื่อสักครู่นะฮะ ใส่อะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะเมื่อกี้นะครับก็ จะมี จริงแล้วมันจะมีผงหมักเนื้อนะฮะแต่ว่าผม ใช้ ซอสถั่วเหลืองนะฮะใส่เข้าไปนะครับแล้วก็นมสดนะครับ ก็ ตอนนี้ก็หมักว่าได้ที่แล้วนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ ลองดูนะครับว่ามันจะโอเคไหมนะครับเดี๋ยวคู่ผมจะไป เอาไปทอดนะฮะสเต็กนี่ทำไม่ยากนะฮะก็คล้ายๆกับ เราไปทอดนะฮะ ใส่เนยนะครับ ทอดด้วยเนยนะครับแป๊บหนึ่งผมกำลังหาไฟฉายอยู่ อยู่นะเอ่ยโปรแกรมไฟฉายนี่เจอแล้วครับ นี่ครับจะได้เห็นภาพ ชัดๆนะฮะ นี่เป็นเนยนะครับเนยนะฮะสีเหลืองนี้นะฮะ เป็นเนยที่เหลือจากที่ลูกค้าทานเมื่อเช้านะครับผมก็เอามาทำนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ไฟอ่อนๆนะฮะในการทอดเนื้อสเต็กนะครับ ผมจะเอาแค่ชิ้นเดียวพอนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะฮะ <coughs> นี่ครับเตรียมแล้วครับ โอ้โหดูครับ ดูนะฮะ กระทะนี่มันเหมาะสำหรับ ที่แรกผมคิดว่ามันจะใช้ไฟอ่อนนะโอ้โหดูครับกระทะ ใส่เนยลงไปครับ โอ้โหดูครับ กระทะมันร้อนแล้วนะใส่เนยลงไป จริงๆแล้วการทำสเต็กนะผมอยากจะให้ใช้ไฟอ่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดใช้ไฟ แรงนะครับเราจะเอาไม่ทันนะฮะแล้วสเต็กของท่านจะอาจจะเป็น สเต็กนิโกนะครับอันนี้ผมขออนุญาตถือไฟนะไฟส่องนะครับ ใช้กล้องนี้นะฮะใช้กล้องนี้นะครับ เป็นเนยนะครับ อย่าใช้น้ำมันหมูนะครับเพื่อนๆหรือถ้าว่าถ้าไม่มีจริงก็ใช้น้ำมันหมู แต่จริงแล้วถ้ามีเนยก็ควรที่จะใช้เนยมันจะหอมครับ นี่ใส่เยอะเลย เนยเหลืองนี่อร่อยนะ มันจะออกมันๆหอมๆนี่ครับ ใส่หมดเลย ไฟเริ่มเบาแล้วเมื่อสักครู่ไฟแรงนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ไฟมันแรงไปนิดนึงนะครับนี่ พอเนยละลายเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาเนื้อมาใส่นะฮะ นี่ผมเจอแล้วครับตัวหนีบนะฮะนี่ได้มาแล้วครับวางเลยครับ ยังไงครับ ชิ้นเดียวพอ ทีแรกนะเราต้องกลับด้านก่อนให้มันพอดูดีกว่านี้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะไอ้ผงหมักซอสเนี่ยมันโอเคมันดีนะครับเนื้อมันนุ่มอะไรดีนะครับแต่ว่าผมว่า บางทีเนี่ยมันอาจจะ เป็นอันตรายต่อร่างกายหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ หมักไปธรรมดาก็ได้ครับเพราะว่าเรารู้ว่าเนื้อของ เมืองไทยเนี่ย มันเหนียวก็ไม่เป็นไรครับเราต้องทำใจฮะ ถึงแม้ว่ามันจะเหนียวเราก็ต้องกินนะครับ เราไม่ได้มีเนื้อจากต่างประเทศนะฮะ นี่ครับคล้ายๆทอดคล้ายๆย่างไปในตัวนะฮะแบบนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวแป๊บเดียวเริ่มแล้ว ไฟแรงไปหน่อยหรือเปล่านะครับเบาหน่อย เบาที่สุดเลยครับ เวลาทอดหรือว่าย่างเสร็จนะผมจะไม่ใช้น้ำของเขาราดนะฮะ ผมจะใช้ ซอสอีกตัวหนึ่งนะฮะมันจะเป็นซอสพริกไทยดำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเฉือนดูนะฮะว่ามันโอเคหรือยังนะฮะ ผมจะลองเฉือนดูนะครับ ถ้าไฟอ่อนมันจะสุกเฉพาะด้านนอกนะฮะ ส่วนใหญ่ผมจะทำแบบนี้ครับเฉือนดูฮะแล้วก็ ทำเนื้อให้มันนะฮะทำช่องให้มันเพื่อ ทำให้อาหารนั้นสุกนะครับทำให้เนื้อนั้นสุก สูตรSunitJoเองนะฮะไม่ต้องเอาเยี่ยงอย่างนะครับ เนื้อเมืองไทยวันนี้ฮะ นี่เลย ส่องไฟดูหน่อยสิ โอ้ดูกันครับ โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ต้องใช้ไฟส่องนะฮะ เริ่มแล้วครับก้อนเนื้อนี้ นี่ สีกำลังสวยเลย ผมจะไม่ตัดต่อนะฮะใช้กล้องตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวส่องไฟนะครับ นี่ครับ ใช้วิธีการอบดีกว่านะครับ นี่ ดูครับ ยังไม่สุกเท่าไหร่นะฮะ อบดีกว่านะ อ่ะเพิ่มไฟแล้วกันเพิ่มไฟ ต่อไปนิดนึงครับ โอ้ งานเข้าแล้วครับ น่าจะสุกแล้วฮะ สุดๆไปเลย ไม่สุกวันนี้ว่าไงแล้วอ่ะ ดับไฟไปเลยโอ้โห นี่ สุดๆไปเลยครับ น่ากินนะฮะ ดูซะก่อน ไม่ไหม้นะ ไม่ไหม้เลยครับ สูตรผมเองนะฮะ เรามาใส่จานครับ อู้นี่เลย